เซ็นแม่จะเซ็นแม่
บ่มีเงินใช้ช่อง
เข้าไปนะเข้ากับแม่เรายันแต่ไม่ได้มามาแต่หกโมงกู
ทองพันนี่มาส่งดอกไม้ เอาดอกไม้มาส่ง
เออ เอาคนใส่
อ่ะเนาะ เราเอากันดีเรากันฟังเนาะ เออจะดูแลเป็นตาเป็นดีเห็นพ่อคนจะมาเนี่ยของอยู่ของกินเนาะเข้ากับบ่เคยพบเคยพ่อเด้
แต่คนกับเพื่อนพูดได้เนาะ
เออ เนาะ
จัดงาน
แม่น
สามโมงกูเนาะ
แม่น
นี่ได้มาแต่หกโมงได้บุญหลายมาพี่เที่ยวนะ ยืนใกล้เที่ยวด้วย
ว่าสิพาเสี่ยวไปหาแต่นั่นหู เสี่ยวไปก่อน
ตอนนี้ก็ตั้งเฮาก็กลับทักทายสบายดีพ่อแม่พี่น้องป้าลุง เอฟ ซี ที่หักเพลงทั้งสองสบุญบ้านนาเด้อโดย ในมื้อนี้ทางเฮากะสิไปส่งคน ไปส่งทางครอบครัวของผู้สาวลูกซีเนาะ โดยสิไปงาน ผู้ใดให้พี่น้องเลยสิไปวัด เพิ่นกะ คือไผ่กันมาลายเนาะหรือว่าเป็นงานที่ไผ่กันหนาหรือว่านับถือพ่อพี่น้องเอ้ยนับถือถือหน้าถือตาเพิ่นเรียกว่าทำเจ้าอาวาสแล้วนะเพิ่นได้ ขึ้นสวรรค์ชั้นฟ้ากะโอ้ไผ่ก็อยากมาร่วมงานนำสาธุเด้อเนาะ โดย สบุญกสิเข้าไปส่งทั้ง พี่น้องก่อนทั้งเขาแม่น้องตูนเพิ่น กับน้องกับนุ่งเพิ่นลูกหลานแหละพี่น้องเอ้ยเพิ่นก็อยากมาแต่ว่ารถมาเบิดแล้วบ่มีรถมา เลยว่าทางเข้ามาทางนี้ก็ได้เอาเพิ่นมานำเลย ก็สิเข้าไปเบิ่งก่อน นี่เพิ่นก็สิไปพุ่นคือกันได้เนาะ โอ้ย ปกตินี่ทางงานแบบซี่นี่เพิ่นสิมีลงทานเนาะหรือว่าแจก น้ำในเพิ่นพี่น้องเอ้ย นี่กำลังก็คนใดที่ว่าบ้านใกล้เพิ่นเคียงกับชิย่างเข้าไปนี่ โอ้เนี่ยนี่งานก็อยู่นี่โอ้ยพี่น้องเลยพี่ เราต้องเลี้ยวเข้าตอนหนานี้ อ่ะ โอ้ย แล้วผู้ว่าสำน้อยสองคนนี่ บ่เห็นแจ๊กนี่ คุ้นๆเนาะมันคือลูกไอ้จอยบ่ อ่าสาธุเด้อพี่น้องเอ้ย คนใดเขามาชมคลิปนี้เนาะ มันก็จัดงานแบบว่านี่แหละใจนี่เอกลักษณ์ เป็น ที่ว่าให้ประชาชนเฮาหรือว่าไม่ออกญาติโยมรับผู้ มีงานแบบนี้โอ้น้ำสางนี่แก นี่
อืม
มันใส่นี่เนาะน้ำสางทอนี่
อืม
มันเป็นรับติดหนองไม้ผมได้ว่าต้องมีเลยน่ะ
อืม
ไป เดี๋ยวนั่นก่อน เดี๋ยว ติดดอกไม้ โอ้หาเชียนบ้านนี่เนาะมีงานแบบนี้เป็นติดดอกไม้เนาะ
แม่น
แต่ว่าบ้านอื่นแบบส่วนใหญ่จะเป็นงานบุญบั้งไฟด้วยว่างานบุญใหญ่นะบุญกองข้าว โอ้เสียงเพลงอีกบัด โอ้สบายดีผู้สาว โดย อ่ะ โดยคือการ อ่า โอ้ ที่ว่าโอ้พูดเนาะเพิ่นเปิดเพลงไงว่าชุมเจ้าเปิดเพลงนะ <laughs> เออเออที่ว่าที่ดอกไม้ใช้ชายตืดนะ โอเคไปพี่น้องเอ้ย เขาเขานี่ก็ได้วะเขานี่แหละจังนะ แม่น อาจจะเปิดอันปิดอันแบนให้ค่อยแน่ เสียงตืด คุณจอดข้างรถตู้คุณก็ได้ <laughs> หรือว่า ทางน้องๆเพิ่นติดดอกไม้ใช่ตายสายตืดติ
อืม
บ่แม่นแล้ววะ
อืม
อ่า โอเคฮอดแล้ว อ่ะ อาทิตย์ปิกเบรกแล้วนึงพอดีพ่อแม่พี่น้องเลย ไปใช่เจ๊ อ่า ฮอดแล้ว หืมนึกว่าได้บ่ อ่า ฮอดแล้วฮอดแล้ว ถ้าเขาจอดในยันออกมาบ่ได้ ให้มันก็ขายให้เขาไปจอดอยู่ในพุ่นเนาะ ยันออกมายาก ฮะ สุหน่อย มีหยังบ่ ไป เออ ว่าสุดน้อยขาดดอกไม้มื้อนั้นได้เนาะบายดีล่ะ เออ ขาดดอกไม้เมาน้ำเพิ่นมื้อน่ะ ลงได้บ่นาง สาดได้ค่ะเอาไว้ใช้ นี่นี่เถิงว่านางคือตะตุน เดี๋ยวหน่อยสาวได้เมื่อก่อน เพราะว่าบ่ายสองบ่ายสามพุ่นเจ้าเพิ่นวางแล้วเนาะ ไป เข้าไปเบิ่งน้ำ อ่า อืม ไปวะนี่โอ้เนาะโอ้ดูว่าคน ป้าตะผู้
สาวแตว
ไหนนางงามมาอยู่โบกมือไปวายอยู่ อ้าวคนหลายพอแล้วเนาะ อืม อืมรถ จอดอยู่ใน ป้าผู้ รถ หัวแจกน้ำฟรีอยู่นะผู้ น้ำเด้อน้ำเด้อผู้ ป้า เพียงก็ได้สองสามขั้นน่ะนี่เลย โอกล้าเอา เออป้าเจ็บคออยู่ อืม อ่าโห มันแจกน้ำมาลงให้ได้ลงทานเนาะแจกน้ำ อืม อ่ะสบายดี มาแต่เช้าหรือวะ มามาแต่เช้าเชียว มีครบสีเลยเนาะน้ำเรา มีทั้งแดงทั้งเขียว <laughs> ทั้งแดง แดงน้ำโคก <laughs> อ่า โอ้เอา น้ำ ไม่น้องเลย <laughs> เบิดแต่ว่าได้กินเนาะ ย่างเข้ามาก็ได้เติมน้ำหนึ่งอารมณ์เลย ผู้ทั้งพูดกับขายน้ำเพื่อการว่าพูดกับ
แจกนะ
ไป ไปชาชมสรถแล้วเจ้าไปงานน่ะสิใช่เลย
แต่สิเฮ็ดเช่น
ฮะ
เงินจะบ่มีใส่ซอง
อืมสมนาเด้เนาะสิเนาะของเราเนาะรถนะ
บูซาแต่ดอกไม้เศร้าพัน
เดี๋ยวเห็ดก็เจ้าลูก ลูกบ่คือหมู
บ่ได้ใส่ซองซ้ำ
เออ
ใส่ได้ซอง
โอ้เพิ่นมีเพิ่นมีโรงทานบ่
ยัง ยัง
เนี่ยแจกน้ำ
รถนี่แสนห้า
มาเด้อมาเด้อ
สองคัน
สองคันแสนห้าเฮ็ดเช็ดแม่
เช่นแม่
เฮ็ดเช็ดแม่
บ่มีเงินใส่ซอง สองพัน
เข้าไอ้นะเข้ากับแม่เลยยันแต่บ่ได้มามาแต่หกโมงพู
สองพันนี่มาส่งดอกไม้ เอาดอกไม้มาส่ง
เออ
อ่ะเนาะ ก็เว่ากันดีเว่ากันฟังนี่แหละเนาะ เออจะรู้แล้วเป็นตาเห็นดีเห็นพ้องเป็นจะมาเนี่ยของอยู่ของกินเนาะเข้ากับบ่เคยพบเคยพ่อเด้
แต่คนกับเพื่อนไปพูดได้เนาะ
เออเห็นหมดเป็นจับเนาะ
แม่น
อาพักกัน
หมอนี่น้อยสองคนนะมาเอาน้ำเอามา
เออ
หามหาม หาม
หน้าใส่มันนะ
มาพี่มาพี่เจ้านั่น มาพี่
ขนาดขนาดห้องมาเอายังบ่มาเนาะ
เจ้าที่ละผ่าเด้อ
โอ้
มามามาเหรอ
เออ
เออ
อย่า
เออ
แต่เก่าเนี่ยเขาแจกนี่ไม่ได้อ้วน้แบบนี้
โอ แม่น
ขี่กัน
มา
เข้า เข้าข้ามหูค่อยนั่นเข้าข้ามเข้ามาเบิดแต่น้ำจิ้มน่ะเรือ
ยินน้ำกับประทัน แม่น
ก็วันหนึ่งก็อากาศเย็นแน่เนาะ
อากาศเย็นพอแต่ เออ
อาบากไก่ไปเรือเนาะ เออ
แจกน้ำ
เออแต่ว่าผู้แล้วเมืองอาจจะพังท้องเมือง
เขียวน้ำแดงน้ำโคก
อาจจะพ้องหรือว่าเมืองเซโนเมืองอุทุมพรเป็นบอกเนาะอ่าลูก
เดี๋ยวผู้ข้าโลด ลาลามาเอาน้ำมา
วางเลยบ่
ๆน้องบง
เอาว่าน้ำมาเอาไว้มามาไม่ต้องอาย
เนาะฝากเตือน
เอาโลดนี่
พี่น้อง
เอาเลย
บ่บ่มาหรอกเราว่าฟังเสียงฟังเสียงก็ฟังเสียงก็ย่านเลยว่า
นี่ก็เจ้ามามานี่นี่ตันหน้าห้านะว่าเรา
โอ้ คานตันอยู่ที่
ไปแล้วเนาะโอ้หัวหน้า
มาเด้อมาเด้อเอาน้ำเด้อ
เอาก็ดี
มามามาเอาน้ำมา
นี่หัวหน้า
มาไหม มาพี่
เอาขวดก็บ่ได้บ่น้ำนี่เนาะ
เดี๋ยวเลิศเอาน้ำ
แบบ แบบคู่เอาแล้วนะ
ได้ไล่สดบ่หานี่คู่
เห็นเลยโอ้คู่แฝดมาแล้วนะโอ้
บ้านสะพานแก้วนี่
เอ้า บ่ได้แม่นบ้านนี่เนาะ มาแต่สะพังแก้ว อืม
ไปสัญญาณรอเบิ่งพุ่นปะ
ไปไปไปไอไปอันนั้นก่อนบ่
ใจละลายเด้อบ่าวเด้อน้ำเย็นๆบุญมาไว้เจ็บคอ
เด้อไป <laughs>
ฝนตำหาตำห้าม แต่เรื่องของชิบกาศที่ลูกยายแต๋ว โอ้แจกน้ำจอกไงเลยทางนี้กินจอกนึงนับเริ่ม กินยาดีเจ็บคอเลย
รถขีดซอยก้นเจ้าแหละอยู่หันละ
เงินสองสิบบาทลูกหลานตาถูก
พูนพูนพูน
ลูกหลานเด้อ
ขึ้นแล้วขึ้นแล้ว
ชื่อเพื่อนให้เป็นเส้นกระไดเป็นคู่ต้องต่อปัญหาลูกเด้อ
มาเด้อมาเด้อมาเด้อ
ไป
มาพี่มาไหม
มีครบเลยน้ำในเนาะกับจอกกระจีเรือเพิ่นในมาหอมในงานบุญ
แม่น
น้ำบ่น้ำบ่
หาปลา
มาแล้ว
นุ่งปลายัง
เนี่ยเอาเอาซอยเพิ่นน้ำเปล่าน่ะ
เอ่อเจ้า
เอาน้ำเปล่าน่ะ
แล้วไปฮับกันนะเนาะ
เลย
เกี่ยวเนี่ยจะมาอยากจะเด้อเลย อ่าคนเดียวมาตกกันแล้วเนาะแพ
เอา
อ่าปลา
ใช่ป่ะเพิ่นไหนเอานิบใช่ป่ะ
เนาะ
นิบเงินป่ะ
คนเริ่มคนตายคนจะยังมาหาอยู่ในจุดเนาะ
อันนี้สิเป็นทางเขาที่
แม่น
เอาน้ำบ่ บ่บ่ขอบใจละลายเนาะเนี่ย เอาน้ำเปล่า เอาเลยมีมา พออยู่ คนในบ้านนี่บ่ บ้านนี่แหละ
เอายังสองคนเลยผู้ที่บวชนะ อายุใจน้องใจแก่ใดกะมาดิ
การน้ำเป็นสิทธิเพิ่นว่าอยู่เนาะ
เออดูลูกนี่นะเออเพิ่นแผ่ต้นแผ่หัวนี่นะเนาะ
แม่น
มาดิอยู่กันอยู่ตันกันลงมาดิผู้ที่บวชน้ำยาปูคนนี้เนาะ
หนึ่งก็ อากาศเย็นแน่คนก็สิบ่เปลืองปานใดเนาะ
อ่า มาไว้เด้อยัง
แม่น
อากาศร้อน
สองคนเนาะเออ
รับรองบ่พอ
ท่านขึ้นว่าบ่มาอะไรก็คือว่าตลาดผิดไปเด้อ เออคือว่ามีบวชเด้อ เออท่านบวชแล้วมาเด้อมาเด้อ
รอไปเบิ่งพุ่นบ่
เอออยู่เฮือนว่าหรือว่าอยู่ไหน
แต่ส่วนน้องแต๋วไปรอไปเบิ่งพุ่นปะ
เอาน้ำเด้อ
โอ้
เออ
เดี๋ยวเขาพอแห้งเนาะ
โอ้
รุ่นเจ้า
พอแห้งหรือว่าหาห้อง
ตรงนี้เลยเห็นยังค่ะนี่
เออ
จังวะ
เนาะ เอา เออลูกลูกหลานหลานอะไรเนาะที่บวชน้ำยาปูเตี้ยนเนาะ
งานนี่นะประกาศหาคนไปเอาเครื่องนะตอนนี้นะ
อ่าก็เอาไปทุกเกี่ยวเด้ออ่า
แม่น
ตอนเขาเอ็ดนี่ผมไม่ได้ประกาศแบบนี้
มามาเนาะ
บ่ได้ประกาศ
บวชน้ำเป็นทำแล้ว
แจกน้ำกับบ่ทัน
ในกรรมการเป็นมา
ไปแล้ว
เนาะ เออ
เลาะไปเบิ่งบอลในนั้นบ่บอลเพิ่นว่าไอ้
มันมาทำไม่ยาก
ไปลูกไปเบิ่งแน่ <laughs> เบิ่งแน่น่ะไอ้ บอกเบิ่งไปเด้อไปไป ไป เออ มาพี่มาพี่ พี่ชายมาพี่น่ะ โอ้ยเสียงรถกะ
รถเด้อรถเด้อรถจักรเด้อ ยักออกมาดิ
มาพี่มาพี่ เอาแล้วเอาแล้วเอาแล้ว แม่น เนาะ ปอแกงหน่อไม้ใส่เห็ดบดบ่นั่นน่ะ คักเลยแบบนี้
ทางแผนกแม่ครัว จำไม่ได้จ้ะ
เออโอ้
ตอนเดียว เออเป็นแม่ครัวอยู่นี่เลย
เออ
เราเฮ็ดงานนี่แหละ
ใช่กัน
อันนี้คือแกงแบบว่าไว้เพศนี่บ่นี่แม่น
อืม
หมอทำยังไงนะ ต้มกระดูกต้มกระดูก คือมื้อนี้เป็นมื้อสุดท้ายอะเนาะ
แม่น
สุดท้ายจักโมงวันเนาะป้าวันนี้เพิ่นสิเคลื่อนลงมานี่ เพราะว่าบ่ายโมงเลยแหละ อ๋อบ่ายโมง
แม่นโมง
ตอนนี้หาที่ บ่าย สิบเอ็ดโมง
สิบเอ็ดโมง
บ่ายโมงเคลื่อน
สามโมง สามโมงโอ้สามโมง
สามโมงนะจุดจุดวางจุดวางเพลิง จุดประเพลิง
สามที่เพิ่นก็จัดนี่เราบุกเบิกอยู่พี่
แม่น เพิ่นมาบุกเบิกแบบอันนั้นไว้เลยเนาะแบบมันเตรียม
ใกล้หมู่บ้านเด้
แม่น ฟ้าคือลมแท้เบิ่งงาไม้ได้นี่ ลมแห้งแท้เบิ่งงาไม้ได้ยังงาไม้หักนะไปไป
ลงมานี่เรียบร้อยแล้วนี่
เนาะโอ้
มองนี่มองแผนกแม่ครัวเพิ่น
แม่น
ป้าตรงนี้เพิ่นกับคนอยู่ในบ้านนี่เด้ เพื่อเพิ่นที่ บ้านกับสามโมง พี่แต่ทางสบุญก็บ่ทันมีกะพี่แต่ที่ไป หมู่บุญยังย้ำเพิ่นน่ะก็สิได้กลับก่อน
แม่น
เพราะเพิ่นที่นั่นก็บ่
เขาคือสิบ่ได้อยู่จุดประเพลิงเพิ่นดอกเนาะ
เออสามโมงสูเนาะ
แม่น
นี่ได้มาแต่หกโมงได้บุญหลาย
แบ่งกันเด้อที่
บอกว่าเพิ่นจัดงานจัดงานนี่ได้นี่พาสิใช้มาหาดิแถวนี้ได้นี่อยู่รถอยู่หยัง อ่ะมาพี่อยู่เสี่ยวนะยืนอยู่ใกล้เสี่ยวด้วย
ว่าสิพาเสี่ยวไปหาแต่นั่นหู เสี่ยวไปก่อน
เสี่ยวจะได้ปุ๋ย หาเงินนิดป่ะ
โอ้ยโอ้ยโอ้ย โอ้ยรถพลิก
โอ้รถคว่ำ
โอ้ยรถสิบล้อคว่ำเลยป่านนี้ ไหวโพด ว่ามันดื้อนะฮะเบิ่งนี่ซี่ใช่นั่น
รถดื้อ
เออ เม็ดเม็ดเม็ดไป
ตัวนี้กันแอบ
เออ บ่ข่อยบ่ได้ชนไผเด้อเขาบ่ได้เห็นผู้ใด
ไปอยู่ตัวคนเดียว
แม่น
มาไปเบิ่งเพิ่นหุบยังบาดนี่
หุ่มน้ำหุ่มนั่นนะ เพิ่นสิไปนั่นใช้บาท
เพิ่นสิแห่ว่าสิหน่อยเพิ่นสิแห่ บ่แห่ก็มีแต่เฮาสิบอก
แม่นเออสิคือสิ ฝากฝากน้องแตวนี่บ่ให้น้องแตวแห่เพื่อ แล้วก็น้องแตวเพิ่นเพิ่นเก็บเอาแม่นบ่
หลังลูกหลานเด้อทุกผู้ทุกคนมาเอาลงไม้ช่วยกันเด้อในบ้านเราเด้อ
อืมเนี่ยแม่นแม่นแม่นนี่
ช่วยวัดช่วยว่าให้หมดลงไม้อยู่วัดอยู่ว่าเด้อเงินเข้าวัดคือเก่า ท่านมาเช่าให้ไล่เข้ามาแลกเด้อลูกหลานเด้อสาธุ
เออ
ทานไปแล้วให้ไล่มากคือเก่าเด้อย่า ไม่นี่เฮาสำหรับผู้ชายน่ะเฮาฝาก
ตัวใดก็ได้ตัวนั้นน่ะมัน โอ้ย
เดี๋ยวน้ำมา เดี๋ยวลงใช้
โอ้บอย รถ รถแล่นตัดหน้า โอ้ยนี่เอาแล้วไป
อ่ะเนาะทางนี้เพิ่น แจกข้าวให้พี่น้องเลยเนาะ แจก อ๋อ ทางเอื้อยเรามี ข้าวผัดผัดมี โอ้โดยอ่ะสาธุเลยเนาะทางเจเพิ่นได้บุญอะไรเด้อทางงานทางใจดีเนาะ หลายคนโอนกัน เออ มีโอ้ขายดีดีทางนี้
เอาเรื่องยาพอเอ้ยเดี๋ยวเอ้ย
อ่า
เพิ่นก็มาแต่ผู้เลือกตั้ง
ทางเอื้อยเรา ข้าวผัดก็ตักกันบ่ทัน
โอ้ยหมดแล้วลูกหมดแล้ว
อืมเนาะ
โอ้ยหมดพอดี
เอาจับกินเลยจับกินเลยอย่าทิ้งพอแล้วครับเอาไปเรื่อยๆเลย ทิ้งเลยเลยทิ้งให้แล้วเนาะ อ่า
โอ้ทางนี้
เอาเนาะ
โอ้ประมาณดีๆเนาะโห แต่ว่าไผ ข้าวน้ำจับปลาเนาะ เจ๊คนสวยขอแน่กล่องหนึงเอาลูกเอาเอาเนี่ยเอาเอา เออเธอเธอเธอ ใครอากๆอยู่โดยขอบใจ อ่ะนะ โอ้ย มา โอ้
อ่าห้านนี้คือขายดีใช่ปะ
ขายดีเลย เนาะ ขายดีขายดี
เป็นพิเศษได้นี่
ขายดีเป็นพิเศษ อ่ามาเอาน้ำเนี่ย อืมอย่าหายร้ายเฮ้ยมาบุญได้เลยนะ
แม่น บ่
ไปตอนนั้นเปิดงานบ้านนกยางอันนี้เขาบอกว่าสบุนไปซอยเรือบอกว่าอย่าปูนั่นน่ะคนบ่มีลูกบ่มีหลานอยู่บ้านเฮา
โอ้
บ่มีไผมา
เฮาบ่ฮู้เฮาฮู้บ่วานชื่นนี่
เขาจะบอกกัน บ่เจียงทองก็บอกว่าเราไปเบิ่งแน่ว่าบ่
โอ้เฮาหาชื่อน้ำน้องแตวดิ
ตอนนั้นเด้
อืม
มันลุกบ่ได้เขาว่าวัดบ้านเฮาค่ะมันโซมแฮงแล้วก็ย่าปูก็
โอ้ บ่ฮู้ดิแม่เอ้ยจนฮู้จนแม่เพิ่นไปแจกช่องให้น้องแตวว่าเพิ่นมันมรณภาพแล้ว
มีร้าน
โดย
ช่องเพื่อเขาบอกค่ะ
บ่เออ
มาเลย ไปเธอได้ก็บอกตอนปุ้นโรงเรียนเขาก็ไปเด้บอก
อืมถ้าว่ามากอ่ะ
แม่ว่ะ
อาจสิ
ฮัลโหล
ได้มีน้ำมีในมาแจกกับนี่เนาะ
มาเด้อลูกหลานเอ้ยร่างกายภายนอกลูกหลานอยู่ซอยวัดซอยว่าเด้อ
นี่แหละทำบุญ งานมานี่ไผก็อยากร่วมทำบุญ
พันกี
แป๊บเดียวเอ้าเอ้า
ผู้สิบพัน
บวง
เด้อ
เข้าเรือเออเข้าเข้าเบิดบวงยัง
เจ้า แสดงว่าได้ข่าวไปบวงบ่เอา
ห้าพันคนสิบพันกีบลูกหลานเด้อ
เออนี่ทางนี้
มาถวายทานให้มีปัจจัย
แซ่บอยู่ว่าเอา
ขอสมมาตรในน้องเจ้าปรารถนา
ได้ละบ่บวงนั่นเพิ่น ห้องเอาบวงนั่นน่ะ
ขอให้ลูกหลานเก่งกล้าให้เธอถอดคนทาน
อันแน่น่ะไปเอาบวงไป
มโนกการเธอทานเช้านี้
เอาแต่ข่าวบวงบ่เอาเนาะ
ขอให้บุญมาคำกุศลนำมาสืบต่อถ้ากันยกกันหนอให้กดลงให้ใจเก่าให้เป็น
อ่ะ
ขึ้นทางไหน
ทางนั้น
ต่อทางนี้ของไทย
ขี้บาปขี้เบาะปลาลุงเอ้ยเนาะ
มีปัจจัยตัวละกาเขามี
เอาเฮ็ดจังไรเอ้ย บาปตัวเว้นตัว <laughs> สี่ เจ้าก็คือหมูแน่หามเอ้ย
อยากไปก็กว่าโม
เออ เดี๋ยวก็
ไปฮอดแล้วก็โต๊ะอื่นก็บ่ได้
อืมเด็กน้อยน้องเอ้ย หายอีกแล้ว ป้าป้าชันบาทนี้ อันนี้จะผ่านน้องแต๋ววันมาบ้างก็ได้ โอ้ย สาธุโดย อ่าอ่าเนาะ โอ้ เพราะว่า จักโมงพอจักโมงเพิ่นให้ไปที่จบ
เพิ่นไปเพิ่น
สามโมง
เพิ่นไปว่างนี่เด้จังจังโมงบางสาม
สามโมงโอ้
เฮาบัดสิบ่มีเวลาอยู่นำอะนะ จะได้ฝากเพิ่นวางให้แน่เนาะ
โดยผักทำบุญ แล้วนี่ นี่ได้ผักชองเซี่ยวนี่ก็ได้นี่
เออนั่นแต่ได้ฮะ
เอ
ใช้อันนี้น่ะไม่น่ะ
อ
เอาไว้แล้ว
อืมโดยโดยโดยโอ้ ลุง โยนแล้ว
โอ้ยหลานนี่ก็ได้โอ้
ไปไปไปโอเคไปพี่น้องเลยสำหรับคลิปนี้ก็จะได้ขอจบคลิปไปก่อนเนาะโดย ไปไป
ครับแม่น้องตูนแหละแล้วจังบ่นั่นไปเลยนะ
อืม
ฝากน้องแก้วนี่ตัวยุ่ง ตัวยุ่งนี่ก็บ่แห้งอยู่นี่
อ่าอ่า ป้าป้าสั่นมานี่ทั้งเอ้ยสิครับก่อนเด้อแต๋วเด้อไม่
ไม่อันนั้นก็ไว้ไม่พูดไม่ย่อก็ไว้ฝากน้องแต้วไว้เพราะว่าเราบ่มีเวลา
เออโฮมมัน เนาะ อืม โดยโดยบายฉันเมื่อก่อนมานี่เด้อโดยโดยอ่ะสบายดีเด้อ
ไป
บายฉันแม่น้องตุนกลับก่อนบัดนี่
เมื่อได้เมื่อป้าแล้วป่ะนี่
มาป้าก่อนเด้อ บ๊ายบาย
บาย
โอ้ย
อย่ารถอย่ารถ หยุดแล้วเจ้าหยุดแล้วเจ้า
ไปเนาะพอดีทั้งสบุญกับซีมีเวียกไปต่อให้พี่น้องไอ้ตอนนี้ก็ยังเช้าอยู่ บ่ายสามโมงเนาะบ่ายสามโมงเพิ่นสิได้ นั่นให้พี่น้องไอ้คือสามโมงเฮาก็สิได้อยู่รอกะสิบ่ได้ผ่าเพิ่น ร่วมงานนำ เพราะว่างาน เพื่อเพิ่นเฮ็ดหยังแล้วก็ยันเมื่อหับน้องพิงบ่ทันปาลุงเอ้ย โดยอ่าสำหรับคลิปนี้ก็สาธุอนุโมทนาบุญนำกันทุกๆคนเด้อ นี่เนาะเพิ่นมาร่วม โอ้ข้าวเหมาเราใส่หมกข้าว อ่ะ ไปโอเคสำหรับคลิปนี้ไปเนาะโดยอ่ะสบายดีเด้อ